กราบสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิ พยายามดี หรือว่ายามโต่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ใน ไร่นาเฮาเองเนาะในฝากนาเฮาเอง มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงขนาดพี่น้อง ตกตั้งแต่ สามโมงเช้าจนฮอดเจ็ดโมงเช้าเลย ตั้งแต่ ตีสาม ถามว่าฝั่งไทยเนาะ บ้านนี้ยังบ่ทันเช้าอยู่ นี่ก็คือข้าวในนาเฮาเนาะ โอ้ยข้าวก็งามขนาดพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าน้ำมันสิมีหรือบ่ แต่ว่าฝนก็ตกแฮงอยู่ แต่บ่ทันฮู้ว่าน้ำมันสิหลายหรือบ่หรือจั่งใด ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ พู้นเขียวๆพู้นพี่น้อง เบิ่งเนาะ เบิ่งว่ามันสิมีน้ำบ่มีปลาบ่ ฝนยังตก แฮงมาเรื่อยอยู่พี่น้องฝนนี่ โอ้ ว่าคือเติงอะไร มีอยู่บ่ มีแต่กุ้งบ่ ปลาขาวสิส่ำปลาปากในเฮาในเลี้ยงเด้อ คือ แต่ปลาซิวกับกุ้ง แต่ปลาซิวกับกุ้งวะ
คือช่วงนี้ปลาก็บ่ทันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ได้แต่ปลาน้อย นี่คือปลาที่เราได้มีแต่ปลาซิวกับกุ้งพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆเนาะ มาฮอดนี้เราก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้เราแหน่เด้อ